แทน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 
อดแล้ว เจียวกะปิ
อ่า
สวัสดีหลังกล้องด้วยจ้าทุก
เออ
อืม
คนมีหยังเนี่ย
แทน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 
หน่อไม้
โอ้ยสาธุกินรู้ไหม
อ่า
อืมแซ่บอยู่ได้อ้นเลย
อ้าวทำไมต้มเนาะ
เออรู้ไหมต้มปลาปิ้ง
เอ้ยกินข้าวเด้
เออกินข้าว
โอ้ยจำเจียว
อสบาย
เด้อสบายดีเด้อ
น้ำแน่
จำไปจำมา
สบายดีจ้าพี่น้อง
อืม
ขุดกิโลอยู่ป่า
ปลาตัวเดียวพอ
บอสิกินแต่นี่แหละนี่
กินข้าวเด้อ กินข้าวเด้อ FC ทุกคน
อืม
แซ่บ
แคบแคบแคบ
ดำนาแล้วหรือว่ามันเท่า
แล้วล่ะ
อืมจะลืมแบบซื้อกาแฟนมมาหา
อืมเราอยากเลยนม
ทำข้าวอืมไม่อยาก
อืม
มันไหนเด้อคิดหนีไว้
มากูไปชื่อเอาคนนี้
อืมเอ่ะ
อืม
หาเว่าเอาเขา
ย่างไปอยู่บ่
ย่างไปมันไกลๆนี่
นึกดูบ่ เจ้าย่างไปบ่
ว่าเขามาที่รถไป
ย่าง
อืม
บ่มีคำไปข้าวครับ
ทำไม
อืม
เอาทอนมาเอาชื่อให้เราเจ้านั่น
ผ่านไป
ถ้าอีนางมาเพื่อน
อ้อแม่แม่
โอ้ยเผ็ด
ดูแม่ห้องน้ำมันล่ะ
พูดเอาไหม เดี๋ยวพามันยังกินข้าว
ขุดอยู่ว่าสิแหวะอยู่
เขายังกินข้าว
แล้วแต่บอกของงานมันล่ะ
ได้
เช
ได้แล้วมันจะไปหาเห็ดนะ
คนนี้บ่ไหว
เรียกไว้เนาะ
ไป
ไปหาเห็ดบ่ไม่เท่า
ไปไป
เมื่อเรา
ไป
คืนไป
ลอกซีนเฮ็ดอยู่ฮะ
ไปสามสาม
มันเถียงแล้วฮะ
คนคืนนี่สามพี่น้องคืนนี่บ่รับไปนอนพากัน
ไปหาเห็ดปะ
นึกว่ามันมาคืน
มัวเมาน้ำเพชร
ตีนดงบ่ได้จะดุไปว่าไม่น้อย
ฮะ
หึ
ผู้ในดงผม
เอ๊ะเราในปลามิกนี่เห็นเลยคอยจิรอมันหันฝนมันหากระแดดสองมือสามมือนี่
มันเบอร์แล้วอันนั้นน่ะ
หึ
มันเบอร์บนนี่บ่
ไผ
น้องบ่เอ้ย
อีมน
อืม
บ่แล้วมันพันเมือมันอยู่เพื่อนมันมามันอันนั้นมันเหมือน
เจ้าอยู่ไทยบนเจ้าฮะ
บ่ได้
มันอยู่นี่แหละ
ต้องแบ่ง
มันอยู่ทางแบงเคยมันลุ่มเชียไปเอ็ดอันเด้จะไปเอ็ดข้างทางหนึ่งอันเด้เคยมันอยู่ข้างทางเนือ
เนื้อสิได้เขาแบ่งเนื้อพู
อืมว่าทางนาเขาอันเสาไหลตะกี้อันเด้
ทางลงนาอัน
เลยมันปั้มมันดอกคูณไป
อืม
เออ
แถวรักภัยแรงแซงสูงค่ะ
ตายไป
อืม
เท่านั้นแหละมันเป็นเพื่อนไปแถวนั้น
อืมไปเทินไปละ
บ่ได้ไปเวียกมื้อนี้พักผ่อนก่อน
กูก็กินแล้ว
จะเห็นเวียกเพียง
ก็ช้าง
ฟัง
อืม เฮ็ดเรือนเฮ็ดอันนั้นก็กระเทิบยังบอกเด้อสิไปเฮ็ดให้เอาบ่แพงหรอกเอาสำหมูเอาหั่นละ
เด้อ
แล้วหมดแล้ว
มันแรกบ่ได้หืนมัน กว้างกว้าง
ต่างจะไปเฮ็ด
กลัวเจ้าของ ทางบ้านสนามใจมีตะเป็ดหูจักบอก
เป็ดเออ
บ้านสนามชัยห้านอาหารน้ำมีห้านอาหารดอก
ข้าวเศร้าคอยได้นี่ไหมเท่า
เธอแม่โทรศัพท์เจ้าให้แม่โทรหาบอกจอยบอกจอยไปตายให้บอกจอยใช่ป่ะ
มาจังคุด
เอ๊ะขุดเลาะ
เราพูดแบบนะ
จะคุดอยู่ดอก
แถวหก ขุดแถวหมนี่เด้
อื้อไปดอนหันแหละเมื่อวานนี่ก็มาขุดได้
ว่าชุบคุดหวานนี่เด้
เออสิไปขุดหันแล้ว
หมุนเลย หาคุดตำหมหันอย่าคุด
เออเขาไปขุดได้แถวแดดเนี่ย
อืม
มันหันยุง
บ่มีควยเด้อในนี่หาได้แถวได้ควยมัน
บ่มีดอก
อืมพันพาไปเจ้าอ่ะ
เออในนั่นบ่คือว่ามาพูดแถวนี่สะดอก
บ่
โอ้น้ำเหล้าเบอร์น่ะก็มี
ลูกก็ไปเนาะคืนนี่เจ้าก็นั่งอยู่หันนั่นเนาะ
ฮะ
ไผ
เจ้าน่ะ
ก็นั่งแน่นแล้วเขาก็เห็นอยู่เขากินข้าวอยู่ในน่ะ
เออ มาแล้วมันแล้วมันว่าบะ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 เออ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 
ดอกเบิ้ลบ่
เออ
ดอกเบิ้ลนะ
คอเออคอยเด้อมึงจะพากูชิงลายเด้อเออเออเพิ่นว่า
แล้วดอกเบิ้ลพาสิ่งเมื่อคืนนี่
มันก็คอยไปอยู่ได้
พากันไปหาเห็ดว่ะหน่อไม้นำ
อืมมาลุ้นนะ
เออเบอ
อ่ะคอยอยู่ก็ไม่ได้ไป
ขุดที่ลอยหลายๆเพิ่น
คอยคือข้าย่างไปลงฮะ
อืม
คอยคือข้านไป
เออบ่ไปก็ได้นะ
มันไกล
เออ มันไกลได้ยาได้บ่ไปได้เมื่อยนะ
อืม
ขุดอันนี้แล้วก็ยานะเนาะอ่าอันนี้ว่าบ่ย่านงูอยู่ว่าในนี่บ่บ่มีงูมีเหี่ยวบ่
เออเลาะบ่เขาคุด บ่
ฮะ
มันห่มเย็นใช่
ผมอยู่หักย่านงูแล้วบ่จงอาง
กูก็ย่าแล้วเพิ่นก็อยู่กับเพิ่น
เนาะ
อืม
อ่ายันไว้เวลามันนั่งกระโดดลงมาใส่
บ่มันก็บ่นั่นเนาะถ้าอยู่มันก็ชุม
คนอยู่มันก็บ่มาอู้ว่ะ
ชุชุมนี้มันก็นั่น
เนาะ
อืม อิ่มท้องก่อนนะไปกลน
คนโลดชูคนหวานนี่ก็เขาวเดียวนี่
ได้แปดสิบปลาย
นี่ ไปฮะอันนั้นฮะ
อืมขุดแต่ในดอนน่ะ
อืม
ไม่มีคนขุด
หาแล้วเขาอีตุยไปขุดจุดนั้น
เออได้ยินบ่
ฮะ
เขาอีตุยไปขุดเอาก้อนนี่ก็หาหันแล้ว
บอก
วิทย์อะไรก็ไปด้านขนาดนะบ่ด้าน
อืมเขาไปขุดขนาดแล้วเขาขุดแต่แถวป่านน่ะ
ผู้นี้ให้ อือ
โย่แล้วจะบ่ให้เนาะ
อืมแม่นะเขาป่านเนาะตัวเขาไปขุด
อืม
เฮาเฮาพูดป้านป้านผู้มาขุด
กูจิรอบ่มาค่อยๆค่อยๆคือมึงว่าว่าแล้วค่อยๆค่อยๆแล้วก็นั่งคุดมันก็คุคุมเดียวมันก็เจิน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 ไป
อืมหักสร้างกระหมดงามเลย
อืม
หลายหลาย
มันบ่แม่นว่าบ่ให้ขุดเนาะกัน
ขุดแล้วก็ทม
คน
อันนี้เขาพูดบ่ทมมันนะ
คนเนาะ แม่นบ่มน
ทมกับ ทมกับบ่ต้องขุดนะ
อืม
เออ มันมันบ่บ่เป็นตา
อืม
มัน
มันเขา
หน้าไผไผก็หวงคือกัน
ป้านแน่นแล้วตัวไปขุด
อือ
ตัวเองกระเทนแล้ว โอ้ยขุดบ่โอ้ยอย่าแล้ว
ขนาดไม่เฒ่าเอามามาเผาหน้าคุมือเด้
ขุดของหมู่ก็คือกันกับของเฮา
แต่ว่ามนเลย
อืม
บ่
เฮาเพิ่นเฮาก็บ่เห็นเลยเนาะอยู่พุ่น
บ่เห็นเขามาขุดจิหล่อ
อยู่แต่ใน
ได้ยินแต่ว่า ฮะ
คนอยู่แต่ใน
เออ อยู่แคมทั้งนั้น
ผู้อยู่ขุดอยู่ลุ่มผู้บัดนี้คนเพิ่นอยู่เที่ยงบัดนั้นเขามาเขา
อืม
คันเฮา
มามาลิ้นเลยเห็น
คันเฮาไปบอกเพิ่นคือว่ากระดักกระดอบ่หลายเพิ่
เห็นที่เพิ่นขุดจิหล่อ
นยา
บ่ค่อยมาตรการเอ่อแม่บ้านเขาไปขุดจิหล่อแล้วเราลงไปเบิ่งดูในคะนาลงไปเบิ่งแม่นอีหลียังไม่ไหม้หนึ่งโยเขาว่าโยเอามือหน้าไปบอกเอาเอาเอาหมดเลยคะนาขุดหมดเลยคะนาเขาบ่ต้องจงไว้ดอกเขาบอกโอ้เขาบ่ได้ขุดได้เหรอเด็กน้อยขุดอ้าวเขาว่าเด็กน้อยก็เบิ่งแหน่คะนาเขาพูดป้านป้าน
อืม
ของเขาคบอยู่เขาชาวแต่งเขานั่นน่ะ
ผู้มัน ผู้แถมแถม
อืม
เครียดเลยโอ้เครียดใจเครียดหาย
อืม เนาะ
เออ
หน้าเฮาก็ดอก
เออเครียดเขาบ่ได้ขอข้าวเขากินได้หาบ่สารพัดให้โอ้ให้ได้ให้ได้แล้วก็บ่ให้ขุดแล้วคะนาเฮ้ยมันมันมันละมันขาดมาหาดินป้านยาก
หญ้าอะไรแล้ว
ขี้ข้านไปลำเลยเนาะ
เออเครียดดิให้บ่ได้ปามบ่ได้ปามให้ไปเฒ่าคุมื้อนี้
อืมเครียดเท่าข่อยคือกัน
เออเขตกันจักหน่อยน้ำบ่วิทย์สิเจ้าคือเก่าหั้นแหล้ว
เครียดเท่าข่อยเพียง
อืม
เครียดอืมบักทราย บักทรายมันมาหมักอีกคิง
เออ
อืมยันเขาเขาได้ได้กัน โอ้ยคะแนนมันได้อีกคิงถึงว่าปะ
อืมเขาอยากให้เอาเนาะ
อืม
มันสิพาอีทิ้งถูกอะสิ
เขาคือกินยังบ่มีพอดีอีกคิงกินหิวตาย
แล้วว่าว่าข้อยโทรหาก็เอ้อโทรหาแล้วตอนแม่เขาแม่เขาไปนำแล้วตอนไถนาหุดให้ไปว่าเออกู
อืม
สิมานำเขาบ่มาหลับกูก็อยากก็เลยโทรแชทเอ่อบอกว่าเอาแม่เมื่อเด้อเขาบอก ว่ามาบอกน้องๆเฮาวันว่าโทรหาเฮาโทรหาคุมือคุมือโทรกันถามเบิ่งแม่แหล้วขี่ก็บ่ได้ขี่ซื่อๆสามมื้อ10,000สามมื้อ20,000เราเติมน้ำมันให้แล้วไปหาเว้าว่านั่นรถเขารถลูกชายเขามีซ่อนผู้อื่นซ่อนยกแล้วเจ้าของว่านั่นให้ขี่นำก็ขี่
อืมเพราะมันสิตึงมันสิทุกอย่าง
กินกับอ้น
อืมอืมอืมแล้ว
อืม
มันจะถาเฮิง
กับให้เขามันบ่ไปไถนาไถนาให้แหน่
ของงูว่าว่าได้รถไถสองคันแล้วก็บ่ได้ไปแล้วเนาะ
พอรถเขาห่มอ้น
อืม
ไปรถเขามาไปห่มนะอีตัวนี้
อืมอืม
เออเอาข้ามาพี่ลูก
ไว้นี่ก็ได้
อยากไถนาเพราะนั้น
นี่เอาไว้นี่กระบะ
ให้เจ้าของรถไถไปหาคนเงินคนที่จ้างโอ้ไผจะไป
นี่แน่มานั่ง
เจ้าจะจ้างเขาจะเออมาไถให้แหน่
โอ้ยอันเพิ่นใช้ลองก็สิใช้ลองยาวๆก็บ่เนาะ
บริษัทแล้วก่อนเอาไม่เท่าเอาซื้อกาแฟนมมา
เฮาบ่
เอ้ยขอบใจขอบใจอืมอีนางมาปีมันไปซื้อบ่ไปขี่รถเฮ้ย
เอาไปเลยพี่น้องคลิปนี้กัน
เออ
ไปก่อนเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้า อ่าเออลา
ขอบใจ
FC เนี่ยอืม
อืม
อืมไม่เท่าล่าเลย
อืม